สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เข้าครัวมาทำอาหารเย็นกันนะครับ วันนี้เสนอเมนูเป็นอาหารป่านะครับ ก็คือแกงป่าเนื้อย่าง แล้วก็เนื้อสดผสมกันสองอย่างนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำเติมเกลือใส่พริกนะครับ สูตรนี้เราไม่ใส่ตะไคร้นะครับ มีแต่พริกอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เอาพริกมาใส่คนให้เข้ากัน พอน้ำเดือดแล้วก็เอาเนื้อย่างที่เราหั่นชิ้นไว้แล้ว พร้อมกับเนื้อสดที่เราหั่นชิ้นไว้เอามาลงกระทะนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าหนึ่งทัพพีอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ปลาร้าน้อยไปมันก็อาจจะไม่นัวนะครับ ก็ใส่เยอะขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ชิมเอานะครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ ตามลงไป ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงชูรสทำให้รสมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆชอบรสไหนก็สามารถเติมเพิ่มได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงชูรสหรือว่ารสดีหรือว่าปลาร้านะครับ ต่อไปเราก็พอน้ำเดือดแล้ว เนื้อเริ่มสุกนะครับ ก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นำมาใส่ได้เลยครับเพื่อนๆ จะเป็นผักอะไรก็ได้นะครับ อายะอายะได้หมดเลยนะครับ แต่ที่ผมมีใส่นี้ก็มีผักชีลาวนะครับ ใบพริกนะครับ แล้วก็ผักเสี้ยวนะครับ หลายๆผักนะครับ เอามารวมๆกันได้เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบผักอันไหนบ้างนะครับ ผักพวกนี้ก็คือมีขายที่ตลาดสามารถไปซื้อได้เลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่ตลาดสดบ้านเรานี่เองนะครับ ต่อไปก็คือรอจนกว่าน้ำจะเดือดผักก็ยุบไปตามความร้อนของน้ำนะครับ ก็ทิ้งไว้ไม่ต้องนานนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งไม่ต้องให้ผักสุกมากนะครับ มันจะเละเกินไปนะครับ ก็หลังจากนี้ก็สามารถนำมารับประทานอย่างอร่อยได้เลยนะครับ